45แรงปี51ค่ะสวยๆค่ะลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ45แรงคันนี้สวยมากค่ะลูกค้า L4508 ค่ะปี51เล่มเอกสารครบค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายที่ 245,000 บาทเท่านั้นค่ะคันนี้ 245,000 บาทค่ะรถเพิ่งมาถึงร้านค่ะสวยๆเดิมๆเลย ราคา 245,000 บาทค่ะลูกค้าพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะในราคานี้เลย สวยๆค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าผานพรวนแล้วก็คาดค่ะแถมคาดให้ด้วยค่ะ